สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE Ranger ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ผมไม่ได้มารีวิว Ranger หรือว่ารีวิวตัวละครใดๆนะครับโอเค วันนี้ก็ใกล้จะ collabo แล้วก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องตั๋วกาชาสักนิดนึงนะซึ่งปัจจุบันนี้ไอดีหลักผมดองไปได้ประมาณสัก เกือบจะ200แล้วไหมโอเค222ตัวนะซึ่ง ID อื่นๆก็คงจะประมาณสัก100กว่าตัวนะครับ ก็เอาตามตรงผมดองมาเกือบ1 เดือน กว่าๆแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเดือนที่แล้วผมสุ่มไอดีหลักผมได้ริมูรุมาเร็วนะครับได้ริมูรุมาเร็วซึ่งทำให้ผมมีเวลาเก็บตัวได้ระยะเวลายาวขึ้นนะซึ่งมัน ทบไว้กันหลายๆเดือนซึ่งทำให้จำนวนตั๋วผมมัน มีมากขึ้นนะซึ่งผมมองว่าสายฟรีควรจะทำ ควรไหมผมคิดว่าก็แล้วแต่การเล่นของใครของมันแล้วกันแต่ถ้าแนะนำผมก็แนะนำให้ทำอย่างนี้นะเนื่องด้วย เราจะมีตั๋วกาชาไว้สุ่ม Ranger ในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะอย่างน้อยเราก็ดวงไม่ดีเราก็อย่างน้อยเราก็ได้สุ่มเผื่อฟลุกได้ตัวที่พอใช้งานได้นะก็ประมาณนั้นนะแต่ถ้าใครดวงดี ใช้แค่ตั๋วกาชาเปิดได้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมคิดว่านะสำหรับสายฟรีส่วนสายเติมเขา ก็เติม ruby กันเปิดกันยับๆอยู่แล้วนะส่วนสายฟรีเราก็ต้องทำตาม step แบบนี้แหละมันถึงจะอยู่ได้นะครับถ้าไม่ทำตามแบบนี้ถ้าหวังรอแต่ ruby แค่ สมมุติถ้าทุกท่าน จบแค่เพชรหนึ่งนะเพชรหนึ่งก็ได้ สัก160นะ ก็เก็บได้ประมาณ3 หรือ 4 อาทิตย์ก็ รวมๆกันก็น่าจะ600กว่าๆประมาณนั้นนะ600กว่าๆก็ได้สุ่มแค่2ครั้งนะถ้าเป็น สุ่มครั้งละ300ก็ได้2ครั้ง แต่ถ้าไปสุ่มเกียร์ก็ได้3ครั้งนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะออกตลอดเลยนะบางครั้งก็ สุ่ม ruby ออกง่ายกว่าตั๋วบางครั้งก็ตั๋วออกง่ายกว่า ruby ซึ่งมันก็แล้วแต่จังหวะของใครของมันนะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของใครของมันด้วยนะครับโอเค แต่สำหรับผมก็ ตั๋วคงจะมีส่วนทำให้ผมได้ Ranger โคลาโบ ต้องส่วนมากด้วยนะ ก็เอมิเลียหรือริโมรุ ตัวกาชาทั้งหลายแหละผมเปิดได้จาก ตั๋วนะ พวกตัวโคลาโบผมแทบ ไม่ค่อยได้ใช้ รูบี้ในการเปิดรูบี้ผมจะนำไปถลุงเกียร์นะถ้าผมเปิดผมใช้ตั๋วกาชาเปิด ตัว Ranger ใน collabo เปิดได้แล้วก็จะไปสุ่มเกียร์ซึ่งในเกียร์แต่ละรอบมันก็น่าสนใจนะอย่างเช่นรอบเรียวรุก็คือเกียร์โจมเกียร์ skill โดนแน่นอนนะซึ่งผมมองว่า มันมาครบทุกสายไงซึ่ง เราออกสายใดสายหนึ่งมันก็นำมาใช้งานได้นะครับโอเคนะมันก็จะมียังไงล่ะ แนวทางในการเล่นนะ บางครั้งก็สายฟรีเราก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะเพราะว่า ยังไงล่ะมันถ้าไปเล่นสายเติมเขาแบบแป๊บเดียวเขาก็ได้แล้วไงแต่เราก็ต้องค่อยๆเก็บทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะแล้วก็ ดูว่ารอบไหน มันตรงจิตตรงใจกับเราหรือว่าชอบเป็นพิเศษหรือว่ายังไงอวยหรือว่า Ranger รอบนั้นมันเก่ง ก็จัดได้เลยนะก็ต้องเลือกเปิดกันนิดนึงนะเราจะแบบ เปิดแบบทุกอันก็ไม่ได้นะครับบางครั้งก็ต้องเลือกเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ก็ถือว่า เป็นแนวทางแล้วกันนะ โอเควันนี้ ดูเหมือนว่าถ้าพูดแค่นี้ก็คลิปคงจะสั้นนะ เอาเป็นว่ามา PVP กันนิดนึงแล้วกันนะก่อนจะจบคลิปสักสองสามตาแล้วก็พูดคุยกันไปนะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันพุธนะ ก็อยู่ในช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะซึ่งไม่รู้ว่าอัลกอริทึมของบอทมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ก็ น่าจะไม่ค่อยโหดมากแล้วมั้ง ไป ซึ่ง ผมคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยถ้าเป็น collabo ดังสักนิดนึงหรือว่า collabo ที่ผมรู้จักหรือว่า collabo ที่ผม อวยอยากให้ มานะ ผมบอกเลยว่ามีเท่าไหร่ใส่สุดนะ <laughs> แต่ถ้าจะถามว่าเติมไหมก็คงจะไม่เติมหรอกครับก็ คงทำได้แค่ดองตั๋วหรือไม่ก็ใช้ ruby ที่มีอยู่เปิดก็แค่นั้นเองนะ แต่หวังว่าให้ Ranger เก่งมาก่อนนะครับซึ่ง รอบที่แล้วถามว่าผมผิดหวังไหมก็ระดับหนึ่งอยู่นะ ก็ตัว9ดาวสักอย่างแต่ไม่ทะลุอมตะนะครับสลับเจ้าเดียโบแต่แถมทาง GM เขาก็ไม่ปรับอะไรด้วยนะ ก็ถือว่าใครชอบ การออกแบบ Ranger หรือโมเดล Ranger การออก skill Ranger เอฟเฟกต์ skill ถ้าชอบก็จัดได้ นะครับแต่ผมไม่แน่ๆล่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอา Ranger เก่งเข้าสู้นะในการเล่น PVP ไม่งั้นก็เราก็จะสู้ใครไม่ได้นะ โอเคโดนพัดมานะ บางครั้งทาง GM ก็ ออกแบบ skill แบบแปลกๆจะว่าแปลกก็ไม่เชิงแบบออก skill กักไปนิดนึงนะ ผมก็ติดใจแต่ช่วง collabo ไฟฟอสนะ ก็ collabo นั้นมาผมรู้สึกว่าโอ้โหเป็น collabo ที่แบบไม่เก่งอ่ะไม่เก่งจริงๆอ่ะ ผม มองไปเลยว่าอะไรวะเนี่ยก็แทบจะ ผมคิดว่าก็ collabo นี้คนรู้จักก็น่าจะเยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับ collabo ไฟฟอสนะ ก็มีสัก3ซีซั่นแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนอีก collabo หนึ่งก็คือ collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ซึ่งครูเทพเนี่ยไม่ทะลุแค่ตัวเดียวก็คือเอลิสนะส่วนลูเดียสก็ตามนั้นนะครับก็มีดีแค่ ความสามารถ hyper นะ <laughs> ก็ตามนั้นนะแต่ว่า collabo Fire Force เนี่ยไม่มีอะไรดีเลยนะ จะว่าชิละโหดไหม ก็จะว่าโหดก็ไม่สุดนะสลับตัวชนธาตุไฟนะซึ่งก็น่าจะรู้นะว่าเกมนี้ตัวชนธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบเพื่อนนะ เพราะว่าบางครั้ง ไอ้เจ้าพวกธาตุไม้มันมีจะ ก็จะมีค่าแฝงที่แบบ แบบ มันเถื่อนเกินกว่าเพื่อนบางครั้งก็ทำให้ธาตุไฟมันดู drop ๆไปนะ ถึงจะแพ้ทางธาตุก็เถอะแต่ยังไงบางครั้งมันก็อาจจะพลิกมาชนะได้ก็เป็นได้นะ ก็ต้องเข้าใจนะมันคงจะเป็น ยังไงล่ะธาตุที่ทางตัวเกมเขาอวยเป็นพิเศษนะครับ แต่ยังไงก็ ฝั่งธาตุไฟผมก็ยังจะไม่ยอมแพ้หรอกนะอย่างเช่นไอดีคิริวนะครับ ก็ ยังไงล่ะก็จะว่าไงมันอาจจะเป็นเพราะเรารักตัวละครตัวนี้หรือเปล่านะ อาจไม่ใช่รักหรอกคงจะเป็นชอบนั่นแหละหลงไหลตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าการออกแบบหรือว่าแอนิเมชัน skill มันเร็วมันดีมันเก่งก็ว่ากันไปนะ แต่ถึงจะโดน nerf มาก็ไม่เป็นไรนะ ก็อย่างน้อยก็ยังเล่นได้อยู่ ส่วนนี้น่าจะกระตุกจิตกระชากใจแล้วนะโอเค ก็วันนี้มาพูดคุยกันเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ สายฟรีในการเก็บ ruby นะโอเค ก็คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดี